สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ วันนี้หมอจะมี Pick a card นะคะไพ่เลือก2กองเนาะก็คือจะมีกองที่1กับกองที่2นะคะเดี๋ยวหมอจะสุ่มจับตัวเลขขึ้นมานะคะ ให้คุณอธิษฐานจิตเนาะอันดับแรกใครที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะหมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ จะเป็นการ จับสุ่มนะคะไพ่แล้วก็ตัวเลขขึ้นมานะคะ ให้คุณอธิษฐานจิตจริงดี สิ่งที่คุณคิดหรือนึกไว้ในใจนะคะ อะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้ หรือสิ่งที่คุณคิดไว้ในใจนะคะอ่ะเนาะอันดับแรกนะคะ อธิษฐานจิตชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ และสิ่งที่คุณอธิษฐานไว้ในใจได้เลยนะคะหนูขอให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำเดี๋ยวหมอจะสุ่มจับกองไพ่ก่อนนะคะอันดับแรกเนาะแล้วหมอก็จะสุ่มจับตัวเลขขึ้นมาแล้วให้คุณอธิษฐานจิตนะคะ เลือกเอาเลยนะคะ ว่าคุณจะเอากองไหนนะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะเนาะขอให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ หมอสุ่มจับกองไพ่ก่อนนะ เดี๋ยวหมอจะสุ่มจับตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีเข้ามานะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะ เป็นการสุ่มจับเนาะ เป็นคลิปแรนดอมไม่ต้องเครียดหรือกดดันตัวเองขนาดนั้นนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำแค่นั้นเองนะคะ เรามาดูกันแบบสนุกสนุกขำๆเนาะ ไม่ต้องซีเรียสค่ะเรามาดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มีทั้งหมด2กองไพ่นะคะเนาะ มาดูเลยค่ะ มีกองที่2นะคะ แล้วก็กองที่6นะคะ ที่หมอบอกเนาะ โอเค กองที่2และกองที่6นะคะอธิษฐานจิตนะคะ หรือว่าใครไม่ทันสคริปต์ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็อธิษฐานได้เลยนะขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ กล้องมัน ไม่ ชัด โอเคค่ะ อธิษฐานจิตเรียบร้อยนะ มีกองให้เลือกนะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธิอย่าโกงนะคะ อธิษฐานเลยเนาะ กองที่1นะคะ แล้วก็ กองที่1ก็คือไม่ใช่พูดหมอพูดผิด กอง2นะคะ แล้วก็กองที่6นะคะ อธิษฐานไว้ในใจหมอขออนุญาตเปิดกองที่2ก่อนนะคะ เรามาดูกันเลยว่าคำอธิษฐานกองที่2ของคุณนะคะ ความอธิษฐานในใจของคุณมีอะไรบ้าง หมายความว่าอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้คุณคิดยังไงในใจอยู่นะตอนนี้นะคะ หมอต้องบอกอันดับแรกกองที่2นะแค่คิดเรื่องการงานการเงินนะ แล้วก็เรื่องความสวยความงามค่ะ อยากมีเงินไปทำศัลยกรรมค่ะ ตกแต่งหน้าตาดูแลผิวพรรณตัวเองนะคะ หรืออยากเจอคู่ครองที่ดีศีลเสมอกันเข้ามาก็ได้ในไพ่วันนี้ หรือบางคนบางกรณีค่ะ ที่โสดอยู่หรือไม่ได้โสด 50% 50% คือโสดไม่สนิทนะหมอต้องพูดอย่างเงี้ยแบบมีคนคุยค่ะ แต่ยังรู้สึกยังไม่ชัวร์ยังมีตัวเลือกเข้ามา เรายังไม่รีบร้อน ยังมีการตัดสินใจอยู่ในไพ่วันนี้นะคะ สิ่งที่หมอบอกอาจจะเจอคนอายุน้อยกว่ามาจีบคุณนะคะ ในไพ่ลักษณะประมาณนี้คุณอาจจะอายุมากกว่าเขาถามว่าดีไหมก็ดี แต่ต้องดูกันไปก่อนนะ ยังไม่รีบร้อนแล้ว คุณก็เป็นคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทำบุญทำทานนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนอยากสวยอะค่ะ ขอโทษค่ะขอเวลาสวยก่อนนะคะถ้ามีเงินสักก้อนนึงอยากทำศัลยกรรมตกแต่งดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายเพศเดียวกันนะคะหรือเพศตรงข้ามเขาไม่เห็นเนี่ยคลิปนี้คุณดูได้หมดเลยนะสิ่งที่หมอบอกอยากศัลยกรรมตกแต่งหรือมีแผนที่จะศัลยกรรมตกแต่งนะคะแล้วอนาคตอะถ้าเกิดมีแฟนมีคู่มีครอบครัวอยากมีครอบครัวที่มีความสุขอยากมีลูกอะค่ะลักษณะประมาณนี้สิ่งที่หมอบอกในไพ่พลังงานวันนี้นะคะสำหรับคนกองที่2ที่เลือกมาเนาะอยากมีความสุขอยากมีชีวิตคู่ที่ดีอยากมีการงานที่ดีแล้วก็การเงินที่ดีด้วยนะคะบวกกับต้องสวยอะค่ะต้องดูดีไว้ก่อนนะคะลักษณะประมาณนี้คือรักสวยรักงามอะไพ่ของคนกองที่2ที่เลือกนะคะมีความละเอียดถี่ถ้วนรักสวยรักงามนะคะแล้วก็ชอบทำบุญทำทานด้วยนะคะแล้วก็ชอบมีแฟนเด็กอายุน้อยกว่ามาจีบลักษณะประมาณนี้สิ่งที่หมอบอกนะคะหรือตัวคุณเองถ้าเกิดอายุมากกว่าคุณก็จะชอบไปจีบคนที่อายุน้อยกว่าเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะเป็นการมาดูดวงโดยรวมนะไพ่หมอไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะคุณอาจจะมีความโชคดีในการทำบุญทำทานหรืออโหสิกรรมให้กับ คนที่เขาทำให้เราเจ็บปวดเสียใจนะคะพ่อแม่นะไปล้างเท้าท่านนะคะคุณอาจจะมีความโชคดีในเรื่องการงานการเงินในสิ่งที่คุณขอและอธิษฐานไพ่ไว้นะคะเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เช่นกันนะคะหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้นะขอจบคำทำนายกองที่2ไว้ณตรงนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู นะคะกองถัดไปเลยนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะเนาะให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะใครที่อธิษฐานจิตเลือกกองที่6ไว้นะคะอ่ะดึงดูดพลังงานอย่างไรเข้ามาบ้างนะคะ ขอหมอดูนิดนึงเนาะว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับ ใครที่เลือกกองที่6นะคะไพ่เนาะสักครู่นะคะขอหมอเรียงไพ่สวยๆหน่อย โอเคค่ะเรามาดูกันเลยพลังงานของกองที่6ที่คุณเลือกเป็นอย่างไรบ้างคะ คุณรู้สึกเสียใจผิดหวังกับอดีตที่ผ่านมานะคะเพราะโดนคนรอบข้างทำร้ายความรู้สึกแม้กระทั่งตัวเองนะคะคุณผ่านการบวชเรียนหรือคุณกำลังจะไปถือศีลก็ได้ในไพ่วันนี้ถือศีลกินเจนะคะสวดมนต์นั่งสมาธิมากขึ้นลักษณะประมาณนี้กลับมาปฏิบัติจากที่เคยปฏิบัติหรือล้มเหลวก็ชีวิตมาแล้วนะคะโดนหลอกกลโกงในเรื่องการงานการเงินนะคะหรือโดนลงทุนร่วมหุ้นกับใครแล้วเขาเอาเปรียบเราหรือเขาโกงเราในเรื่องการเงินการทำงานค่ะโดนหักหลังแทงข้างหลังมันเป็นได้ทั้งความรักคนในครอบครัวนะคะหรือว่ายืดเยื้อคาราคาซังในเรื่องความรักตอนนี้อยากตัดจบแต่มันยังไม่จบสักทีค่ะหมอลักษณะประมาณนี้คุณมีความรู้สึกเครียดกังวลนะคะรักๆเลิกๆเดี๋ยววนกลับมาเดี๋ยวไม่มาแต่ก็รักกันอยู่นะคะในไพ่วันนี้นะถ้าเกิดเป็นเพศเดียวกันนะคะรักๆเลิกๆสิ่งที่หมอบอกนะคะแต่ถ้าเกิดคนที่มีครอบครัวในลักษณะมีลูกมีเต้าด้วยกันอะมันจะอยู่ลำบากเพราะอะไรเพราะว่ารู้สึกว่าอีกคนนึงเอาใจไปให้อีกคนนึงแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่เหมือนว่าเราเคยเป็นที่หนึ่งแล้ววันหนึ่งคุณมาเป็นที่สองคุณรู้สึกไม่โอเคหมอต้องพูดคำนี้เลยแล้วกันว่าเพราะว่าโดนหักหลังแทงข้างหลังอะเรื่องเงินที่เราเก็บหอมรอมริบมาด้วยกันเขาเอาเงินไปใช้ไปกินหรือไปปรนเปรอผู้ชายคนอื่นผู้หญิงคนอื่นก็ได้นะคะคุณจะไม่เห็นเป็นชายหรือหญิงก็ได้ในไพ่วันนี้เนาะสิ่งที่หมอบอกเป็นพลังงานโดยรวมแล้วรู้สึกว่าอะไรที่มันเครียดกดดันคุณกลับมาพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นรู้สึกว่านั่งสมาธิบ่อยขึ้น เข้าวัดมากขึ้นก็ได้ที่หมอบอกหรือว่าปิดปากตัวเองจากที่เคยพูดเก่งเริ่มพูดน้อยลงนะคะปิดวาจาลงก็ได้สิ่งที่หมอบอกแล้ว คุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตเร็วๆนี้นะคะอาจจะเจอคนที่มันดีหรือเข้ามา support ความรู้สึกหรือว่าถ้าเกิดคุณ จบกับความสัมพันธ์รักเก่าไปคุณเจอคนรักใหม่ในเวลาที่แบบ เขาเรียกอะไรในเวลาที่เหมาะสมอะสิ่งที่หมอบอกมันไม่ได้รวดเร็วขนาดนั้นแต่เป็นเวลาที่ดีแล้วใช่และการงานการเงินจะดีมากขึ้นเพราะคุณรู้สึกว่าอยากให้ชีวิตมันมีการเปลี่ยนแปลงไปในด้านที่มันดีมากขึ้นไม่อยากจมปักอยู่กับอะไรที่มันเลวร้ายในความรู้สึกเราเหมือนว่าเราหาทางออกในชีวิตไม่เจอเหมือนคุณเป็นคนที่เครียดอะค่ะดิ่งกับความรู้สึกตัวเองนะคะหลายๆครั้งที่มีความรู้สึกว่าไม่อยากอยู่แล้วลักษณะประมาณนี้แต่คุณก็ต้องรักตัวเองให้เป็นนะคะสิ่งที่หมอบอกกำลังใจมีได้เสมอเพราะคุณยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเนาะครูบาอาจารย์หรือว่าแม้กระทั่ง เทวดาอารักษ์ประจำสังขารร่างกายคุณคอยเตือนหรือคอยย้ำคุณอยู่เสมอว่าขอให้คุณก้าวพ้นในวันนี้ไปได้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะหมอเป็นกำลังใจให้นะคะไพ่เนาะที่ดูแต่ละกองมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะมีความแตกต่างแต่หมอเชื่อว่าคุณอะทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้เป็นคนดีนะคะมีศีลเสมอกับหมอแน่นอนขอให้รับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้หมอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะยิ้มรับวันใหม่พลังงานด้านที่ดีนะคะขอให้คุณก้าวผ่านสิ่งที่มันไม่ดีไม่ใช่นะคะขอให้เริ่มต้นใหม่ไม่มีคำว่าสายเนาะหมอเชื่อว่าคุณทำได้อยู่แล้วค่ะขอให้คุณนะคะรักตัวเองให้มากแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ใครไม่ดีไม่ใช่ก็ปล่อยไปเนาะรักและเริ่มต้นใหม่นะคะหมอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะขอให้คุณนะคะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้พบเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศขอให้ปลดภาระหนี้สินได้นะคะขอให้ได้ทำศัลยกรรมในสิ่งที่คุณมุ่งหวังนะขอให้เจอคนที่ดีคนเข้ามานะคะศีลเสมอกับคุณจริงๆนะคะหมอเป็นกำลังใจให้โอบกอดผ่านทาง วิดีโอนี้นะคะสู้ๆนะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ